พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์ครับได้ลงพื้นที่ติดตามพัฒนาพื้นที่บึงบรเพ็ดพร้อมทั้งรับฟังการบรรยายแผนพัฒนาบึงบรเพ็ดรวมทั้งการบริหารจัดการน้ำในภาพรวมของจังหวัดนครสวรรค์ ที่ห้องประชุมเสือพ่นน้ำบึงบรเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมกับคณะ ลงพื้นที่ติดตามพัฒนาพื้นที่บึงบรเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์โดยมีนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์หัวหน้าส่วนราชการส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ โดยในการลงพื้นที่ได้มีการรับฟังการประชุมความก้าวหน้าการดำเนินการพัฒนาโครงการพร้อมรับฟังแนวการพัฒนาการบริหารจัดการพื้นที่การเก็บข้อมูลและการส่งเสริมการท่องเที่ยวของแต่ละหน่วยงานต่างๆจากนั้นพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พร้อมคณะได้ลงพื้นที่ไปที่ท่าน้ำบริการนักท่องเที่ยว บริเวณอาคารศูนย์ต้อนรับนักท่องเที่ยวบึงบรเพ็ดเพื่อรับฟังการบรรยายเรื่องสภาพภูมิประเทศแผนพัฒนาบึงบรเพ็ดและเส้นทางปั่นจักรยาน โดยแผนพัฒนาบึงบรเพ็ดมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและการสัญจรที่ยั่งยืน รวมไปถึงการส่งเสริมด้านเศรษฐกิจในชุมชนได้มีการกำหนดให้มีทางจักรยานที่ออกแบบอย่างสมบูรณ์และจุดปรับปรุงภูมิทัศน์สำหรับใช้เป็นจุดพักรถสอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ตลอดจนคำนึงถึงความปลอดภัยและสิ่งอำนวยความสะดวกต่อผู้ใช้งาน ต่อมาครับได้ลงพื้นที่ไปที่ประตูระบายน้ำปากคลองบึงบรเพ็ดตำบลเกรียงไกรอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์และได้รับฟังการบรรยายเรื่องการบริหารจัดการน้ำในภาพรวมโดยโครงการชลประทานนครสวรรค์และสำนักงานประมงจังหวัดนครสวรรค์การลงพื้นที่ครั้งนี้ครับถือเป็นอีกก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาบึงบรเพ็ดให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งในด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและการพัฒนาเศรษฐกิจท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของจังหวัดนครสวรรค์ ในขณะที่สถานการณ์น้ำในบึงบรเพ็ดณวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับระดับน้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรเหนือระดับทะเลปานกลางคิดเป็นปริมาตรน้ำประมาณ ห้าร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรในส่วนของสถานีวัดน้ำ เอ็น หกสิบเจ็ด ชุมแสงน่านระดับน้ำครับมากกว่า ยี่สิบเจ็ด เมตรครับเหนือระดับทะเลปานกลางมีอัตราน้ำไหลผ่าน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ด ของความจุลำน้ำและสถานีวัดน้ำ ซี ทู เมื่อเอ่อเมืองนครสวรรค์นะครับเจ้าพระยาระดับน้ำเนี่ยมากกว่า ยี่สิบสี่ เมตรเหนือระดับทะเลปานกลางมีอัตราน้ำไหลผ่าน สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคิดเป็น เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ ยี่สิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที